ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
งานก่อสร้างก็ต้องเดินหน้าต่อไป แต่เราเห็นว่าเราคงจะทำตึกสูงเหมือนเดิมไม่ได้หรอกครับ เพราะมันเคยมาแล้วมันจะมาอีกวันไหนก็ไม่รู้นะครับแผ่นดินไหว พอดีเราได้ที่เช่าที่รถไฟต่อด้านหน้าอีก4 ไร่ เราจึงจำเป็นจะต้องแก้แบบนะครับ เป็นแบบแนวราบครับ กว้างสัก50ยาวสัก100ครับ
นะเนี่ยสตง.ทำมึนฮะบอกไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เลยว่าใครสร้างไม่รู้ว่าเป็นบริษัทจีนมีแบ็คลิสต์นึกแต่ว่าอ๋อบริษัทอันดับหนึ่งอิตาเลียนของประเทศไทยทำโอ้โหดูเขาพูด ดูเขาพูด นะครับ ดูเขาพูดสิฮะ พูดมาได้ยังไงบอกไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าอ๋อบริษัทจีนเป็นคนสร้างไม่รู้เรื่องเลย นึกว่าอิตาเลียนไทยเป็นคนสร้าง โอ้โห นะไอ้พวกนี้ ไม่รู้เรื่องแล้วมาบริหารได้ยังไงไม่รู้เรื่องแล้วไปเซ็นอนุมัติได้ยังไง บริษัทป้ายทางเข้าก็เป็นบริษัทจีน นะ คนก่อสร้างก็เป็นคนจีน นะวิศวกรอะไรก็เป็นคนจีนนี่มึงไม่เคยมาดูหน้างานเลยใช่ไหมเนี่ย นะแสดงว่าปล่อยให้เขาสร้างไปกูไม่สนใจละ จะทำอะไรก็ทำไปเลยไม่สนใจ เหรออย่างเงี้ยเหรอ อ๋อก็เห็นมีก็ประท้วงอะไรค่าแรงอีกต่างหากใช่ไหม มีกลุ่มคนงานที่ว่าไม่ได้ค่าแรงก็มาประท้วงแต่เห็นก็บอกว่าเป็นผู้รับเหมาจ้างช่วงต่อ แต่ก็โชคดีไปนะที่ไม่ได้มาทำงานเพราะว่าตึกถล่มถ้ามาทำงานก็คงจะเสียชีวิตอยู่ในนั้นแหละ นะครับโชคดีเดชะบุญ นะ เนี่ย นะ บริษัทก็ขึ้นโลโก้ป้ายก็คนจีนก็มาถ่ายรูปลงเว็บไซต์ดีแต่ตรวจสอบคนอื่นไม่ทำไมไม่ตรวจสอบตัวเองมั่งใช่ไหม สำนักงานตรวจเงินแห่งชาติเนี่ยนะฮะ ขึ้นว่าสำนักงานตรวจเงินแต่ตรวจสอบแต่คนอื่นไง ตัวเองไม่เคยตรวจสอบเลย นะพรมนะฮะผืนละแสนเก้าอี้ตัวละ90,000นะว่าฝักบัวอันเป็นหมื่นอย่างเงี้ย ไม่เคยตรวจสอบเลยไม่เคยเอะอะไม่เคยสนใจ หน่วยงานนี้ โอ้โห ทำไปได้ยังไง นะครับโอ้นี่ถ้าเป็น พนักงานเอกชนนี่โดนไล่ออกแล้วนะพูดอย่างเงี้ย นี่เป็นราชการไง ราชการก็ไม่เคยไม่เขาไม่ไล่ออกกันนะ นะครับโดนเฉ่งไปแล้วป่านเนี่ย นะ ไล่ออกต้องรับผิดชอบแล้ว โอ้ เนี่ยระบบราชการไทยควรจะเปลี่ยนเป็นระบบ เอกชนให้หมดนะ มันก็ไม่สลดไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะ คนพวกนี้ นะครับยังจะมาพูดถึงโอ้เราเดี๋ยวเราจะสร้างใหม่อีกโอ้ นะเขายังเก็บศพยังไม่หมดเลย มึงจะสร้างใหม่แล้วมึงเคยไปมอบพวงมาลัยเคยไปชดเชยความเสียหายเคยไป อะไรเขาก่อนไหม นะ เอาค่าที่เงินที่จะไปสร้างใหม่เอามาชดเชยเขาก่อน นะ อย่าเพิ่งรีบไปสร้างใหม่เลยนี่มาสร้างที่เดิมนี่แหละมาอยู่กับผีกรรมกรนี่แหละดีแล้วไม่ต้องไปสร้างใหม่หรอก นะ มันจะได้ระลึกถึงอ๋อเราต้องตรวจสอบตัวเองด้วยเราต้องตรวจสอบตัวเองด้วยนะผีกรรมกรจะได้บอกแกต้องตรวจสอบตัวเองด้วยแกอย่าไปตรวจสอบคนอื่นมากมายแกต้องตรวจสอบตัวเองเนี่ย ผีกรรมกรจะได้มาหลอก
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ